รีวิวไพ่สำรับนี้นะคะ Out of Hand นะ Tarot Deck นะเพื่อนๆนะคะ อันนี้แนะนำสำหรับท่านที่อ่านไพ่เก่งๆแล้วก็แล้วกันเนาะไม่แนะนำสำหรับคนที่เพิ่งหัดอ่านไพ่นะคะ เพราะว่าสำรับนี้เนาะจะเป็นสำรับที่ประยุกต์มากๆเลยนะคะ จะเป็นไพ่ที่แคปมาเฉพาะรูปมือนะในแต่ละใบนะเพื่อนๆนะคะเออดังนั้นต้องอาศัยการอ่านที่ชำนิชำนาญพอสมควรถึงจะใช้ไพ่สำรับนี้ได้นะ แต่ว่าเก็บสะสมได้ไม่ว่ากันนะเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูนะคะ หลังไพ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆนะคะไพ่สับง่ายนะคะกรีดง่ายทีเดียวนะคะ ให้ดูหน้าไพ่นะเพื่อนๆนะคะแต่ละใบเนาะ King of Pentacles นะเห็นไหม <laughs> ไม่มีความเหมือนไพ่ Oracle เลยสักเล็กน้อยนะคะ ไม่มีความใกล้เคียงเลยนะคะก็จะเป็นลักษณะของมือเพราะว่าชื่อสำรับเขาคือ Out of Hand เนาะเพื่อนๆนะคะให้ดูแต่ละใบนะ แต่ส่วนตัวต้องว่าไพ่สวยนะไพ่สวยเลยทีเดียวนะ Eight of Pentacles นะแต่มีความคล้ายอยู่กับไพ่นะสำรับ Rider Waite นะคะคล้ายอยู่นิดนึงนะเพื่อนๆนะคะ Strength นะคะ Strength นี่ไม่คล้ายเลยนะ <laughs> เออนะคะก็จะต้องแม่นยำนะสักนิดนึงนะ Nine of Cups นะให้ดูเร็วๆนะเพื่อนๆนะคะ Ten of Swords ประมาณนี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆจบด้วยไพ่ Wheel of Fortune นะเพื่อนๆ ใครสนใจดูที่ตะกร้าได้เลยนะคะสำรับนี้นะคะ Out of Hand Tarot Deck